จับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวรอมัน โอเคจังหวะนี้แหละ รีบขึ้นมาเลย แล้วก็รออย่าเพิ่งไปถ้าไปเนี่ยผมว่าโดนแรงนั่นไงถ้าเกิดว่ารีบออกมาก่อนเนี่ยน่าจะโดนแรงดันเข้าชัก มาทันอยู่แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆ พลาดไหมเนี่ยพลาดแน่เลย เฮ้หรือว่าตรงบันไดไม่ต้องใช้วะ ผมว่าน่าจะใช้ข้างหน้าหรือเปล่า โอเค ไปดู ไม่รู้ว่าจะทันไหม โอม กูว่าแล้วเชียวงั้นมีอีกวิธีหนึ่งคือให้ไอ้ตรงที่หมุนๆเนี่ยมันหมุนของมันไปเรื่อยๆเว้ยแต่ว่าผมว่าจะต้องใช้เนี่ยคันโยกกะจังหวะเวลา เดี๋ยวรอมันอีกรอบโอเครอบเนี้ยแล้วก็ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วผมก็ไต่ขึ้นไปทันไหมไม่ทันตุ้มตุ้มโอ้ยไม่ตาย <laughs> เนี่ยประมาณนี้เว้ยอธิบายไม่ถูกแต่ว่าทำถูกอยู่ จังหวะประมาณนี้ กูโดนแน่เลย ตุ้มตุ้มเนี่ยตุ้มตุ้ม ไม่เป๊ะ โอเค ตุ้ม รอดเว้ยรอดละ อันนี้ต้องรอจังหวะกะให้ถูกจริงๆวะ อ่ะ เฮ้ยมาช้าอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วแล้วได้ตุ้มประมาณนี้แล้วก็ให้ไว รอบนี้น่าจะรอดได้ yes โอเค แล้วตรงนี้นี่ยังไง รอมันตุ้มก่อน มันตุ้มแล้วแล้วก็ชักขึ้น หนีกลับก่อน โอ้ไม่ต้องชักก่อนมันตุ้มอันนี้ผมจะต้องกะเวลาเอง อ่ะ มันตุ้มแล้ว ขึ้นไป แม่ สมแล้วจริงๆเลยที่เราเนี่ยเป็นนักกะเวลาระดับโลกตรงนี้คืออะไรไม่รู้ โยกไปหนึ่งทีก่อนเปิดทำไมวะ ตุ้มหมดดิ นั่นไงผมไม่ควรเปิดหรือเปล่าวะ โอ้โห ตรงนี้ใช้เลื่อนได้วะทุกคน โอเค ก็ดันมาอย่างนี้เรื่อยๆก็ได้เลยเนี่ย แล้ว มาอย่างนี้ ล่วงไหมผมว่าล่วงแน่เลย ฮัลโหลคือทำยังไงวะตรงเนี้ยผมไม่เข้าใจนะ ตู้มอีกอะล่วงอีกอะอ่ะ เฮ้ยรอด ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมรอด โอเค รอดก็คือรอด อ๋อ ให้ไว บังกูหน่อยแล้ว บังประมาณนี้แล้วก็ไปต่อเลย ล่วงเหรอล่วงก็ล่วงสวยไหลไปปัง มันต้องประมาณนี้เว้ยทุกคน คือกะจังหวะให้มันระเบิดอะตอนที่แบบเราอยู่ในฉากกำบังไงเหมือนว่าลิฟต์เนี่ยมันจะขาดไปอันนึงเว้ย สายเชือกลิฟต์นะสลิง แล้วก็กดปุ่ม ฮัลโหล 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 ไปครับผมสูงอยู่นะเนี่ยกระโดดดิ อ้าว ไม่ตายเว้ยรู้ว่าเป็น cutscene แกหลอกฉันไม่ได้หรอก cutscene จริงๆใช่ไหม ทำไงอะทำไงถึงจะรอดจากลิฟต์กระโดดกระโดดกระโดดพอมัน <laughs> ตายแน่เลยวะ เอ้ย เอ้าตายตายตายทำไงอะไม่รอดแล้วทุกคน เปิดประตูไม่ได้อะ เอ้า โอเคมาริมมาริมดึงดึงดึงขึ้นลง จับดึงขึ้น ดึงดิ พอขึ้นแล้ว อยู่ด้านบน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 นิดเดียวนิดเดียว ไอ้ที่ผมพยายามพูดเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่นะทุกคนเมื่อก่อนผมเคยมโนนะเว้ยประมาณว่าสลิงลิฟต์ร่วงใช่ไหมแล้วลิฟต์กระแทกพื้นอะแล้วถ้าเกิดว่าเรากระโดดให้ตรงจังหวะนั้นอะเราจะรอด นั่นคือการมโนของผมเว้ยซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะเหมือนว่าเขาจะให้นอนนาบกับลิฟต์นะแต่เอาจริงๆถ้าเกิดว่าลิฟต์ร่วงมันก็ค่อนข้างอันตรายอยู่แล้วขึ้นไป แล้วก็จับเชือกตรงนี้เห็นอยู่โอเคแล้วก็มาตรงนี้สวยจับตรงนี้แล้วก็โยกไปประตูด้านหลังจะเปิดไว้ซึ่งตรงนี้เอ้ยตรงนี้ขึ้นได้อยู่นะ มีอะไรซ่อนวะไม่มีอะไรซ่อนนะ โอเค คือจะต้องรีบกระโดดมานะซึ่งมันทันเว้ยอันริมด้านซ้ายผมไม่ต้องขึ้นก็ได้หรือเปล่า จะขึ้นไปทำไมวะด้านซ้ายไม่เข้าใจ อ๋อเข้าใจแล้วเฮ้ยเจอไอ้ตัวนี้อีกแล้วว่ะ ดึงอันนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ ไม่ใช่สิผมจะต้องดึงอันด้านขวาก่อนเพราะว่าผมจะต้องรีบขึ้นไป ใช่ ปั๊บดึงอันด้านขวาเสร็จแล้วก็ มาดึงอันนี้แล้วก็มาตรงนี้ พอขึ้นมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวรอเคาะ แล้วก็เคาะประมาณนี้เว้ยเสร็จแล้วผมก็กลับมาที่จุดเดิมแล้วก็จับ แล้วก็ดึง แล้วผมก็จะกระโดดไปทางด้านซ้ายเว้ย เรียบร้อยแล้วก็ดึงอันนี้ต่ออีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ถึงไหมถึงอยู่ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมลงไปใต้น้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะเจอไอ้ตัวนั้นอีกรอบหนึ่งเว้ย ซึ่งโอเคติดกำแพงแสดงว่าต้องลง ยังไงดีล่ะ ผมต้องช่วยมันหรือเปล่าวะ มันไม่ทำอะไรผมนะงั้นเดี๋ยวผมจะว่ายน้ำไปทางขวาเรื่อยๆไม่ได้แสดงว่าต้องลง แล้วก็ตามกูมาแล้วฮัลโหลทำไมอย่างนั้นวะ ฮะอะไร เดี๋ยวผมจะต้องโยกตัวไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปทางขวาให้แรงที่สุดประมาณนี้แล้วก็ว่ายน้ำต่อ แล้วก็ มาประมาณนี้บนนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างทำให้ผมรอดนี่อะไรวะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่อ๋อ อะไร น่าจะกระโดดจากตรงเนี้ย แล้วก็ว่ายน้ำต่อเลย ไอตัวนั้นมันจะได้ตามเรามาไม่ทันเว้ย ทันดิทันดิทันอยู่แล้ว เรียบร้อย ไอตัวนี้นี่มันตามเรามาหรือว่ามันเป็นคนละตัววะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้พอขึ้นมาตรงนี้เสร็จแล้ว เคาะแน่นอน พอเคาะเสร็จแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไหลกลับไปเพื่ออะไรวะ มาอีกแล้วคือไอ้ตัวที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมันจะตามผมเว้ยก็คือจะเป็นการล่อมันเนี่ยให้มาอยู่ริมใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมว่าก็จะใช้แรงเนี่ยกระโดดเพื่อกลับ ใช่สิแล้วก็ อย่างเงี้ย ผมน่าจะแรงกว่ามันหรือเปล่า ทันไหมทันไหมไม่ทันไม่ใช่เหรอวะ น่าจะใช้โซ่นี่แหละล่อมัน มันจะต้องตามผมมาสิ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล นี่ไงเห็นไหมมันมาแล้วมันมาแล้วขึ้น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 ทันไหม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 แกว่ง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 แล้ว แล้วก็ไป ขอให้ทันทีเถอะเอ้ยซึบแล้วก็ไป เคาะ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 น่าจะทันแล้วรอบเนี้ย แกไม่เอาเวรกรรมข้างหน้าเหรอได้ทันแล้วไม่ทันอยู่ <laughs> นึกว่าจะไม่ทันแล้วเชียวตอนนี้เหมือนว่าจะออกมานอกโรงงานได้แล้วหรือเปล่า กระโดดสวยๆประมาณนี้แล้วก็แกว่งมา เฮ้ยหรือว่าใต้น้ำจะมีอะไรซ่อนวะ แต่ช่างมันเถอะ ผักธรรมดาก็มาได้แล้วนี่เอ้าไอตัวนี้ยังตามมาอยู่อะอะไรวะ ดังนั้นมันจะมี2กรณีคือไอตัวเดิมตัวนั้นเนี่ยมันสามารถหาทางออกได้กับอีกกรณีหนึ่งคือมันไม่ได้มีตัวเดียวแล้วตรงนี้ทำไง ดึงดิ ดึงไม่ขึ้นอ่ะ นั่งทับอยู่หรือเปล่า นั่งทับอยู่ไงมันเลยเปิดประตูไม่ได้ฮัลโหลลงมาตรงนี้ แล้วก็รีบเคาะเคาะเคาะเสร็จเอาไปเลยหรือเปล่า ไม่ทันวะ ทันไหมไม่ทัน แสดงว่าต้องล่อมันก่อน โอเคมาละ โอเคแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็รีบวิ่งไป น่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ทางซ้ายมือผมแล้วไง ทันสิ ทันสิทันสิ ทันเรียบร้อยเว้ยแต่ว่ามันก็ยังว่ายน้ำตามมาอยู่รีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลยฝั่งอยู่ไหนฮัลโหลฮัลโหล ไม่ใช่ ผมจะต้องปิดประตูขังมัน โอเครอบนี้สามารถรอดมาได้แล้ว แล้วก็ด้านบนมีโซ่ แต่ว่าขอดูใต้น้ำนิดนึง เผื่อจะมีอะไรซ่อน ใต้น้ำไม่มีอะไรซ่อนกูตายฟรีอีก โอเค ตรงนี้ไม่น่าจะหักหรือว่าหัก เอา ทำไมอย่างนั้นเนาะ โอ้ย โอ้โห เอาหลุดเอาหลุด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 เหรอหลุดเหรอหลุดหลุดหลุดได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดได้อยู่นะตายปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยตาย เอ๊ะไม่ตายอ่ะทุกคนแสดงว่าเป็น cutscene หรือเปล่า หรือตายขยับไม่ได้ละเรียบร้อยตาย ทำไมนานจังวะ เอ๊ะ แสดงว่าเป็น cutscene นี่ว่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมโดนเสียบอ่ะทุกคน มันเอาอะไรเสียบผมอ่ะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ตายนะ มันทำเพื่ออะไร ฟื้นแล้วเว้ย เอาจริงๆจมน้ำลึกขนาดนี้มันตายแล้วนะเว้ยไม่ว่าจะเป็นแรงดันหรือว่าการขาดออกซิเจนนะมันตายไปแล้ว แสดงว่าไม่ใช่มนุษย์แน่เลยโอเคตรงนี้ว่ายน้ำเข้ามาได้อยู่ ตึกใต้น้ำมีตึกจมอยู่ใต้น้ำอย่างนี้แสดงว่าบริเวณนี้เมื่อก่อนอ่ะ เคยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและเกิดอะไรบางอย่างขึ้น ฮะด้านหลังสังเกตดีๆ คนเหรอ หรือว่านี้เป็นตึกวิจัยสร้างมนุษย์พอสร้างมนุษย์เสร็จแล้วเนี่ยแล้วแบบมันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นแล้วทีเนี้ยตึกก็จมน้ำเว้ยซึ่งแน่นอนว่าตัวผมเนี่ยไม่ใช่มนุษย์แน่นอน ไม่ใช่มนุษย์ปกติแน่นอนเอาเข้าได้ก็เข้า เร็วเข้าไป มีแรงต้านน้ำอยู่ว่ายน้ำไม่ค่อยไปเอา โอ้โห มันคืออะไรนะ โคตรสยองเลยถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆตรงนี้มันจะมีที่จับอยู่ มันคือศพอะไรวะปลาหรือเปล่า โอเค รอบนี้น่าจะทัน ทันอยู่แล้วก็ด้านบนมีที่จับไหมจับด้านบนเนาะอ้าว no ขึ้นด้านบนหรือเปล่า น่าจะใช่นะผมว่าขึ้นด้านบนว่ายขึ้นได้ไหม ว่ายน้ำขึ้นมาด้านบนได้อยู่ฉากเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไปต่ออาจจะมีอะไรซ่อนก็ได้แต่ว่า ไม่ไปละกูอะ เฮ้ยศพเหรอ ด้านหลังเหมือนว่าจะเป็นศพคนไหม มองไม่ชัดว่ะใช่ศพหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าพยาธิวะพยาธิ เอ๊ะเกมนี้มันมืดไงแล้วผมมองไม่ชัดด้วย ทันไหมไม่ทันโดน ไม่รอดละไม่รอดไม่รอดชัวร์ๆไม่น่ารอดไม่รอด ผมจะต้องรอให้ไฟเนี่ยมันกลับก่อนมันจะได้มีระยะเวลามากขึ้นเว้ย แล้วก็หมุนมาประมาณนี้ โดนกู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 โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดอยู่ รอดอยู่นะแล้วก็หมุนมา ทันดิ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  ทันไหมเสียวเสียวทันทันอยู่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องรอให้ไฟมันกลับก่อน เอ้า ออกมาทำไมอ่ะรีบบอกอ่ะวิ่งตามไฟมาอย่างนี้แล้วก็หมุนลงอีกนิดนึงประมาณนี้รอบนี้น่าจะได้ชัวร์ๆหรือเปล่าต้องได้ดิ ต้องได้สิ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 ได้เรียบร้อยแล้วเราก็วิ่งมาเรื่อยๆทุกคน นานี่อะไรไม่รู้แต่ไม่คิดอะไรแล้วกระโดดลงเลย สุดยอด แล้วก็ว่ายน้ำขึ้นก่อนกลัวตาย ขึ้นมาได้อยู่นะแต่ว่านั่นไงว่าแล้วเชียวอ๋อก็รอดมาได้นี่แล้วเมื่อกี้จะให้ลงน้ำไปทำไมใจมันอยากรู้อีกแล้วอะ ผมไม่ตายแล้วสิ เพราะว่าผมได้รับการดัดแปลงแล้วนี่ตรงนี้เพื่ออะไรวะ ปิดท่อหรือเปล่าปิดท่อไม่ได้ อันนี้ผมอยู่ในน้ำเหรอ ไม่ใช่นี่ น้ำมันไหลหยดมาแล้วน้ำมันขึ้นไปอยู่ด้านบนได้ไงวะเอ้า เดี๋ยวแล้วก็มาตรงนี้ปิดฝาไป ไฟดับฮัลโหล ฮัลโหล วิ่งมาเรื่อยๆจนสุดทางอะตรงนี้ มีที่ให้หมุนด้วย ดึงไม่ออกอะดึงออกอยู่ ว่ายน้ำเข้าไป ไอ้จุดเดิมนี่หว่า อ๋อ มันเป็นที่ให้กลับตัวนั่นเองผมล่วงมาจากตรงนี้ ผมน่าจะสังเกตไม่ดีเองตอนแรกอะ ตอนนี้มาอยู่ในห้องโถงขนาดใหญ่ซึ่งด้านบน มีอันนี้อยู่ แล้วก็ ตบไปหนึ่งทีเพื่ออะไรวะรีบตบไปหรือเปล่า แสดงว่าไม่เกี่ยว เดี๋ยวผมว่าต้องทำลายเครื่องเนี้ย พอทำลายเครื่องนี้ได้แล้วก็น่าจะเอาไปไว้ใช้ด้านบนน่าจะใช่งั้นแสดงว่าจะต้องวางมุมดีๆเว้ยประมาณนี้ให้เหมือนแบบเป็นแท่นยิงจรวด เมื่อกี้มุมน่าจะได้แล้ว แล้วกล่องก็ลอยมาเว้ยใช้ความชันเข้าช่วยนั่นเอง เสร็จแล้วก็ใช้ตรงนี้ดึงขึ้น ลอยขึ้นไม่ได้เสร็จแล้วก็ปิดไป แล้วผมก็ได้เครื่องนี้มา แล้วก็ลากเครื่องนี้ น่าจะยิง2ชั้นไหม น่าจะใช่นะอันนี้ก่อนแล้วก็ ไอ้จับดิ เวรกรรม แล้วก็ลากอันนี้มาแล้วก็ขึ้นทันไหมทันอยู่ แล้วผมก็จะมาอยู่บนน้ำได้เว้ย แล้วก็เหมือนว่าจะมีร่างทดลองเต็มไปหมดเลย บางร่างก็ยังสามารถขยับได้อยู่ด้วยซ้ำเหมือนว่าพวกมันไม่มีหัวนะ เป็นบางตัวหรือว่ามีวะผมมองไม่ถนัดเลยทุกคนสุดแมปแล้วแต่ว่าด้านบนเนี่ยมีประตูให้เข้าอยู่ บางตัวขาก็ไม่มี แล้วก็ เปิด น่าจะเปิดประตูได้เอาไม่ใช่ประตูเหรออะไร ฮัลโหล ฮัลโหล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 มันร่วงแล้วแสดงว่าผมน่าจะว่ายน้ำมาเอาแค่เมื่อกี้แหละ นี่ไง เอาตายเฉย สูงไปอ๋อมีอีกด้านหนึ่งเว้ย ผมสังเกตไม่ดีเอง โอเค เรียบร้อย ฝาเปิด ผมจะสามารถว่ายน้ำเข้ามาในนี้ได้แล้วก็ออกซิเจนเพื่ออะไรวะ แล้วก็ขึ้นมาบนนี้ กลับหลังได้อยู่นะ โอเคพอมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับมนุษย์ที่โดนขังอยู่ ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นมนุษย์ที่โดนทดลองหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย การทดลองสร้างมนุษย์อะไรประมาณนี้ ไปไงอะขึ้นบนเหรอ ขึ้นบนน่าจะขึ้นบนได้ นะ แล้วก็ขึ้นบนขึ้นบนไม่ได้ว่ะทุกคนแสดงว่ากล่องเนี้ยน่าจะใช้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ประตูเปิดแล้ว อ๋อผมต้องซ่อนเว้ย ดีจริงๆเลยที่ผมตัดสินใจเอากล่องมาด้วยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ทำอะไรวะออกไปทำไมวะไป ค่อยๆลากกล่องไป ไปเลยมันไม่อยู่แล้ว พอมาเรื่อยๆแล้ว เหมือนว่าด้านบนจะเป็นน้ำ ปรับระดับน้ำเหรอ เอาลงเลยหรือเปล่า อ๋อใช้น้ำเปิดประตูเว้ยเพื่อให้กล่อง ขึ้นมาก่อน ผมว่าผมอาจจะต้องใช้กล่องคือมันต้องกลับสมองเล่นนะทุกคนคือด้านบนเนี่ยกลายเป็นแผ่นน้ำซะงั้นน่ะแล้วพอมาด้านล่างปุ๊บกลายเป็นพื้นที่อากาศอ่ะทุกคนเข้าใจไหมประมาณนั้นแหละ มันเลยต้องกลับสมองเล่นอ่ะผมจะเอากล่องให้ลงมาประมาณนี้เว้ยตอนนี้ประตูจะเปิดแล้วแต่ว่าผมเนี่ยจะว่ายน้ำขึ้นไปไม่ได้เว้ยผมจะต้องทำให้มันลงมา ประมาณไหนวะ ประมาณนี้ไม่ได้ประตูปิด อ่ะประมาณเนี้ยเสร็จแล้วผมก็ขึ้นมาบนกล่องนะเพื่อให้กล่องเนี่ยช่วยทำให้ผมกระโดดสูงขึ้นนะเพื่อให้ว่ายน้ำอยู่ด้านบนแล้วก็ ลงมาที่พื้นที่อากาศด้านล่างจากนั้นก็เข้าประตูมาเพื่อมาโผล่ตรงนี้ ฮัลโหล นี่ผมจะต้องเจออะไรอีกมากมายวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าไอ้ทุ่นนี้มันคืออะไรทุ่นระเบิดหรือเปล่าทำอะไรไม่ได้นะมีบันไดอยู่ด้านล่างหรือเปล่าหรือว่าเป็นเงาสะท้อนน่าจะเป็นเงาสะท้อน ว่ายน้ำลงมาเลย พอว่ายน้ำลงมาลึกๆแล้วเจอร่างมนุษย์ทดลองเพียบเลย มีคนเฝ้าด้วยเหรอ ผมจะต้องลงหรือเปล่าเนี่ย ให้ลงไหมมีคันโยกซวยซวยซวยทำไมไม่ไปแถวคันโยกอะชิดผนังแล้วแล้วก็ลงมาตรงนี้จับจับจับดึงไม่ได้ไม่เกี่ยว งั้นเกี่ยวกับด้านนี้หรือเปล่า ใช่ไหม มีสวิตช์อยู่ด้านบนแสดงว่าจะต้องทำให้น้ำร่วงลงมา เพื่อให้ผมกดสวิตช์ได้เว้ย เอาไอ้คนเมื่อกี้นี่คือมันไปไหนกันหมดแล้วอะ ระดับน้ำขึ้นไปแล้ว ฮัลโหลบางคนมันก็ไม่สมบูรณ์นะ บางคนไม่มีหัวบางคนไม่มีแขนบางคนขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นจริงๆนั่นแหละซึ่งไอ้คนพวกนี้เนี่ยผมไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องควบคุมเลย นี่ไงพวกนี้มันพร้อมจะช่วยผมอัตโนมัติเว้ย อีกทีนึงมาตรงนี้ ตรงนี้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 สวยๆ เอ้ย ไม่ได้ผมจะต้องเอาระดับผืนน้ำลงมาก่อนขึ้นไปแล้วก็จับแล้วก็โยกลง ประมาณนี้แล้วทีนี้เนี่ยผืนน้ำมันก็จะลงมาเว้ย แต่ว่าผมจะไม่ขึ้นตรงนี้นะผมจะต้องมาขึ้นข้างหน้าตรงนี้โยนไป ประมาณนี้แล้วผมก็มาอยู่ในน้ำเว้ยตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าสวิตช์เนี่ยมันอยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะต้องลงให้เป๊ะเว้ย จับได้หรือเปล่าวะจับไม่ได้จับไม่ได้เคาะโอเคเคาะได้อยู่พอเคาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาในประตูนี้ซึ่งมันก็จะมีคนอยู่อีกแล้วคนพวกนี้มันช่วยผมหรือเปล่าไอ้คนพวกนี้มันไม่ต้องใช้เครื่องควบคุมแล้วเหรออ๋อหรือว่าผมได้รับการอัปเกรดวะจากไอ้ตอนที่ผมโดนเสียบสายอ่ะพอผมโดนเสียบสายใช่ไหมผมก็สามารถหายใจในน้ำแล้วก็ควบคุมไอ้เฮ้ย แล้วก็ควบคุมไอ้พวกนี้โดยไม่ต้องใช้เครื่องเอาตาย Let's go โอเค อะไรอ่ะ เห็นสองคนวิ่งเข้าไปในตึก อ๋อมีคนมารับเว้ยเพราะว่าไอ้พวกนี้มันลงมาก่อนผมไง